ฮะคุณกัน ผู้ที่ช่วยเหลือสังคมในด้านนี้อีกท่านหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้กำลัง พากองทัพสื่อ กับ ญาติ กับญาติญาติ เขาอยากเห็นว่า ลุงคนนี้อยู่ไหนนะครับเขากำลังตามอยู่นะครับว่าลุงอยู่ไหน นะครับ ก็ลองฟังดูนะ <laughs> นะเราจะพูดทั่วไปนะฮะเรามาเราพูดทั่วไปแล้วก็ เอ่อ นะ ไป ไปลุกพูดออกไปเลยออกไปเลย นะครับ นะนะฮะ อ่ะต่อมานะฮะทักทายกันก่อนทักทายกันก่อนนะครับ ทักทายกันก่อนนะครับ เรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะ มันทำให้เรานึกถึงหลายคดี ทำให้นึกถึงหลายคดี ซึ่งคดีนี้เองครับ มันไปตรงกับวันที่สิบเอ็ดฮะมันไปตรงกับวันที่สิบเอ็ด อ่าคุณการจอมพลังถูกต้องครับผมลืมชื่อข้างหลังแกมันไปตรงกับวันที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด สิบสอง เกิดเรื่องวันที่สิบเอ็ด สิบสอง คือเขาถอยไปเรื่อยๆถอยถอยอ่าการไปค้นหากล้องวงจรปิด ถอยไปครั้งแรกนี่ไม่เห็นภาพ จนไปดูสภาพศพแล้วก็ถอยกล้องใหม่น่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือถอยไปมากกว่านั้นจึงได้เจอนะครับ นั่นคือตำรวจใหญ่นะครับผผกก นะครับอรัญอรัญญประเทศใช่ไหม นะได้ให้สัมภาษณ์สด ทางไกลจากคุณกันจอมพลังนะครับ ซึ่ง กำลังดังทีเดียวครับก็คงมีเรื่องนี้แหละครับที่ดัง หลายวันทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องสลับซับซ้อนอยู่เรื่องนี้นะ <laughs> ทักทายกันครับคุณประพัฒน์นะครับขอบคุณมากครับ นะครับคุณโสพลนะฮะ เอฟ ซี ช่างใหญ่นะครับคุณประเสริฐคุณวิชดาคุณสุนทรคุณสุพรรณานะครับ คุณวรภาคุณประนอมคุณทวีนะครับคุณอรอรพันธ์นะฮะคุณจันเพนแอตติกกี้ครับนะครับ คุณชริบุ๊กส์นะครับ Good morning นะครับอาจารย์นะฮะ สวัสดีครับ Good afternoon <laughs> Good evening Good evening นะ Good evening นะช่วงเย็นนะครับ คุณดาครับคุณยงทองสุขนะครับคุณนางพุทธนะครับอภัยวงศ์นะครับสวัสดีครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณอเล็กยีนะครับ คุณพิตานะครับนะฮะ คุณประดิษฐ์นะครับคุณนิพนธ์นะครับคุณ บี เอช นะครับ นะฮะคุณกัญจนานะครับคุณเจริญนะครับ คุณดารุณีนะครับผมนะฮะ คุณกล้วยคลองสิบนะครับ คุณแก่สวัสดีครับอาจารย์แล้วก็แอดมินทุกๆท่าน เอฟ ซี พตรอบห้องและทั่วโลกครับ นะครับ สังคมตกต่ำครับนะฮะ แล้วก็ คุณบุญญาภานะครับผมนะฮะคุณแมนนะครับ คุณแหม่มคุณแหม่มครับ คุณแหม่มนะสิครับผมนะครับคุณ คุณแม่จ๋า คุณแม่แจ๋วนะครับ เอฟ ซี ที พี นะครับ นะฮะ คุณเฉลิมครับคุณถมยินนะฮะคุณปนาพนารัตน์นะครับผมนะฮะ อ่าคุณหมูหยองครับนะครับ เอ่อคุณกันจอมพลังอ่ะนะครับคุณแก่บอกนะยุคนี้อันธพาลครองเมืองครับคุณ เอ็น เค นะครับผมนะครับ โอ้นะน่า เรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างครับนะฮะ คุณระดาวันครับคุณสกลคุณยายอ่อยนะครับคุณก้าวโมบายคุณวิวิครับสีข้าจารย์คุณดวงเดือนนะครับนะครับ คุณนันนะครับคุณนันจินนะอ่ะคุณ คุณนีคุณนีนี่จินใช่ไหมเนเน่จินนะครับผมนะฮะ คุณอ๊อฟบ๊อบนะคุณไพวันคุณผัดไทยนะฮะ คุณลลิตานะครับผมนะฮะ อ่าไม่ใช่คุณอ๊อฟบ๊อบคุณ คุณ คุณออสนะครับนะนะคุณออสครับ คุณสารีนะครับคุณไนซี่นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมมาแล้วพูดกันคุณแม่แม่ด้วยนะฮะคุณแม่แม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสองร้อยสิบเก้าท่านผมว่าจะตั้งแนวนอนนะแนวตั้งนะเดี๋ยวขอ อ่า ใช้แนวนอนไปก่อนนะฮะแนวนอนไปก่อนนะครับนะฮะ สังคมไทยตอนนี้นะครับทำแผนประกอบคือเราจะพูดในมุมต่างๆนะให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ เราจะก็จะมองว่า ทำไมลุง ลุง แกชื่ออะไรมาแล้ว ลุงชื่อจริงๆแกลุงอะไรไม่รู้นะใช้คำว่าลุงก่อนนะ ช่วงนี้คำว่าลุงนี่ จะเป็นแพะอยู่เรื่อยเลยลุง <laughs> คำว่าลุงนี่เป็นแพะอยู่เรื่อยเลยนะฮะโอ้นะฮะ ตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศนะครับนะครับเขาลงคำว่าแพะหมดแล้วครับแพะคืออะไรครับก็คือคำว่าแพะก็คือ อ่า มันมีคนถูกดำเนินคดี ถูกจับ แล้วก็ถูกดำเนินคดี อันนี้ถึงกับ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็แสดงว่ารับสารภาพแล้วแต่ปัญหาคือทำไมจึงรับสารภาพ อันนี้ทุกคนติดใจว่าทำไมถึงถึงรับสารภาพ จู่ๆคนเดินมาผมเป็นคนทำครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินตำรวจว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กางเกงของลุงเนี่ยมีเลือดมีเลือดมนุษย์อยู่สองจุด มีเลือดมนุษย์อยู่สองจุด อันนี้ ทำให้ทำให้สังคมงงนะนักข่าวก็งงว่าเอ้า เมื่อลุงไม่ใช่คนทำ เมื่อลุงไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุทำไมมีเลือดมนุษย์สองจุด อ่านี่ประเด็นหนึ่งมันยิ่งทำให้เชื่อว่าลุงเป็นคนทำ ต่อมาคือลุงรับสารภาพ เออนะเราจะพูดในมุมมองของเหมือนนักข่าวทั่วไปนะนะครับ จัดฉากนะเออนะฮะคืองงมากฮะ คือมันมีเรื่อง คือหนึ่งลุงเนี่ยไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้วไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะที่ ป้าถูกฆ่า ก็ไม่อยู่ลุงไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเลยจู่ๆมีเลือดสองจุดบนกางเกงของลุง นี่เข้าขั้นผูกมัดเลยนะครับ ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดเนี่ย ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยยังไงลุงก็ ต้องเป็นคนร้ายครับ เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอน อ๋อถ้าถ้าจมน้ำฆาตกรรมแน่นอนนะครับต้องหาอยู่แล้วครับแต่ว่า สภาพการตายเนี่ย เป็นคนถูกกระทำแน่ แต่ใครกระทำ ทีนี้ทำไมถึงเป็นลุงทำไมลุงเดินมารับสารภาพตัวเอง นอกนั้นยังไปชี้ว่าตัวเองทำจุดนั้นจุดนี้แล้วที่ลุงชี้ก็เป็นเรื่องโกหกทั้งหมด เป็นเรื่องสร้างเองคิดนึกเองเออเองหาอุปกรณ์ฆ่าเอง ก็เลยมีคำถามแบบทำคำถามแบบชาวบ้านชาวบ้านว่า ลุงอยากติดคุกนี่ลุงนี่ถึงกับประหารชีวิตได้เลยนะ ฆ่าคนเนี่ยไตร่ตรองไว้ก่อน หรือเจตนาฆ่าเลยนะ ยิ่งทำแผนยิ่งเจตนาฆ่านี่คือประหารชีวิตเลยนะลุงนะ เออชื่อลุงเปียกขอบคุณมากครับลุงเปียกครับเขาเอ่ยชื่อหน่อย เออนะท่านลองคิดดูครับว่า ถ้ามาทำแผนเองตำรวจบอกว่าเขามาทำแผนเองนะเขารับสารภาพเองนะรับสารภาพเองทำแผนเองแล้วก็ไปชี้จุดต่างๆพาลากศพมาวางนั่งไว้ตรงนี้แล้วก็จับ ทำท่าฟาด ในคำรับสารภาพคือเจตนาฆ่า เจตนาฆ่าคือสองแปดแปดเลยนะครับ ทำไมลุงจึงกล้าที่จะมารับสารภาพทั้งที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้องเลย ปัญหานี่แหละครับตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ว่าทำไมจึงรับสารภาพ ตำรวจผู้ใหญ่ที่อื่นนะครับมานะครับ กับนักจิตวิทยา ทำไมจึงรับสารภาพ สำคัญอยู่นี้ทำไมจึงรับ ทำอย่างไรจะให้ลุงสมมุติว่าเราคิดว่าลุงเนี่ยอาจจะถูกบงการอยู่ถูกขู่ถูกนั่นถูกนี่ สมมุตินะเราสมมุติ แล้วจะเอามายังไงจึงจะทำให้จิตวิทยาทำจะได้แสดงว่าเขาไม่ถูกกดดันเขาไม่มีอะไรเบื้องหลัง แต่เรามันมันก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมจึงรับสารภาพลุงเปียกเนาะทำไมลุงจึงรับสารภาพ หลักฐานเหล่านั้นได้มายังไงนั่นแหละครับ <laughs> เรื่องนี้ ต้องเป็น Talk of the Town อีกแล้วครับ ที่สำคัญนะฮะ ตำรวจบอกว่า ไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็คือ กางเกงของลุงเปียกมีเลือดมนุษย์ ติดอยู่ในกางเกงสองจุด กำลังนำไปพิสูจน์อยู่ดีที่ว่า เจอกล้องวงจรปิดก่อน นะครับ โอ้ มีหลายคดีนะครับที่จะต้องโอละพ่อเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดครับ นะเท่าที่ฟังพอผู้กำกับ อะไรเนี่ยประเทศให้สัมภาษณ์คุณกัน จอมพลังนี่นะคงได้ยินไปพร้อมกันเนี่ย ก็แน่นอนครับในเบื้องต้นก็ให้ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วย นะครับแต่ว่า ทุกอย่างมันจะคลี่คลายยังไงผมไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ คนในสังคมเนี่ยมีเครื่องหมาย question mark เต็มหน้าเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะมันคืออะไรเหรอ ดังนั้น มัน มันจะพูดยังไงดีใครจะให้ความจริง ลุงทำไมจึงรับสารภาพ ทำไมทำท่าทำทางว่าตัวเองเอาฟาดนี่นี่คือเจตนาฆ่าเลยนะครับ ถ้ารับสารภาพว่าตัวเองฆ่านี่เจตนาฆ่าเลยนะท่าทางเหมือนเจตนาฆ่าแต่ ผิดหวังหน่อยนะลุงนะ เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดว่าไม่ใช่ลุง นะมันก็จะมีคำถามอีกอ้าว แล้วทำไม มีใครบงการเหรอทีนี้เขาก็ถามว่าระหว่างที่ เอ่อ คือ มันก็คาใจอยู่ดีครับ คือจู่ๆคนเดินมา เอ่อผมผมผมเป็นคนฆ่าเด็กครับเออผมผมคนฆ่าเด็กผมเป็นคนฆ่าฆ่าเมียผมครับ แล้วท่านจะเชื่อไหมถ้าถ้าเป็นตำรวจท่านจะเชื่อไหมเฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอให้ตำรวจทำงานก่อนได้ไหม ให้ตำรวจทำงานก่อนอ่าสืบจากศพอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนอันดับแรกคือให้รู้เวลา คำนวณเวลาตาย เวลาตาย นะครับคำนวณเวลาตายคือตายกี่โมงกี่ยาม โอ้โหนะ น่าสงสารแกนะยายเนาะ ขอยายไปอย่าอย่าผูกใจเจ็บอย่าอะไรเด้อยายเด้อ ให้อภัยเถอะยายนะครับ คือจริงๆเนี่ย ในในร่างกายคงโดนคงเจออะไรเยอะ คงเจออะไรเยอะคงเป็นรอยฟกช้ำบาดแผล นะครับ แล้วก็ถูกกด ถูกกดลงให้ให้ขาดอากาศ นะครับ แบบทารุณโหดร้ายมาก ถึงขนาดว่าได้ได้ข่าวว่าศาลไม่ให้ประกันตัวครับเพราะว่าต่อให้เป็นเยาวชนอายุ ประมาณนี้แต่ว่า พฤติการการทำให้ตายนี่มันโหดร้ายเกินไป ถ้าโหดร้ายอย่างนี้เดี๋ยวจะไปทำลาย หลักฐานนะครับได้ข่าวว่าศาลไม่ให้อนุไม่ให้ประกันตัวนะครับต่อให้เป็นเยาวชนก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่า มันโหดร้ายเกินไป สังคมสังคม จะเต็มไปด้วยอารมณ์โมโหแน่ๆเลยนะครับ อันนี้ได้ข่าวมาว่าศาลตำรวจท่านว่านะศาลไม่ไม่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเลยนะนะครับ เขาก็ถามคุณกันก็พยายามถามหลายอย่างนะครับว่าเออมันเป็นอะไรอ่ะ ตอนนี้ยังยังไม่ติดใจแล้วกันนะครับเพราะว่าตำรวจก็พยายามจะอธิบายอยู่แต่สังคม อารมณ์สังคมเนี่ย มันรุนแรงครับนะฮะอารมณ์สังคมมันรุนแรงนะครับตอนนี้รอแค่ว่าทำไมจึง จึงรับสารภาพครับ ผม อันนี้ยกตัวอย่างนะผม ผมยกตัวอย่างอีกคดีหนึ่งครับลุงอีกคนหนึ่ง ลุงอีกคนหนึ่ง แกก็เคยถูกให้ ให้รับสารภาพหนักจะกลายเป็นเบา แกก็เคยถูกให้มีคนมาบอกว่าให้รับสารภาพซะหนักจะกลายเป็นเบาอ่ามีลุงอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ในอยู่ในดาวอังคาร ทีนี้ พอลุงเปียกเนี่ย คือมันมันมันดูง่ายเกินไป เหตุเกิดวันที่สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เนี่ย มารับสารภาพวันที่สิบ สิบห้าสิบหกมั้งครับหรือยังไง นะครับแล้วก็ แล้วก็เข้าสู่ขบวนการเลยเข้าสู่ขบวนการเลย นะครับแล้วก็ฝากขังเลยหรือยังไงนะครับ ถ้าเรานึกคือคือมันเร็วมากนะมันเร็วมาก ทุกคนก็เลยคิดว่าเออ คนจู่ๆเดินมารับสารภาพชี้นั่นชี้นี่เนี่ย ก็จะ อ่ามันมีขบวนการที่จะ ช่าง ช่างช่างใจไอ้ช่างมันมีอะไรนะที่จะแสดงว่าไอ้คนมารับสารภาพเนี่ย จริงหรือไม่จริงมันมีขบวนการหรือไม่ หรือต่อให้รับสารภาพก็ก็ถือว่าเป็นไปตามนั้นเลยหรือเปล่า อันนี้เราก็เราก็งงนะไม่ต้องห่วงครับข่าวนี้จะดังขึ้นมาอีกมากมายนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันประหลาดมากนะ ประหลาดมากครับ หลายที่เขาใช้คำว่าแพะอีกแล้ว แพะอีกแล้วเหรอ คำว่าแพะเนี่ยหมายความว่าหนึ่ง อ่าได้ได้คนกระทำผิดโดยที่เขาไม่ได้กระทำผิดอ่าเขาเรียกว่าแพะ สอง คนคนนั้นรับสารภาพ รับสารภาพ ทั้งที่ไม่ได้ทำอ่า รับสารภาพทั้งที่ไม่ได้ทำนะครับมันมันจะต่างจาก อ่ารับสารภาพเพราะว่าทำ แต่ไม่ได้ทำแต่รับสารภาพเนี่ย มัน มันทำให้คนเชื่อไม่ได้ มีแต่คนที่จะปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง ถูกต้องไหมฮะ มีแต่คนอยากปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองต่อสู้ให้ถึงที่สุด ถ้าตนเองไม่ได้ทำ มันเป็นมันมีด้วยเหรอที่คนเดินมาแล้วก็ เออมันมีคำว่าพ่อกูเคลียร์เองนะอีกฝั่งหนึ่งนะ โหดร้ายมากครับ คนไม่ได้ทำแต่รีบรับสารภาพเนี่ยมันมีไหมแสดง คือ ถ้าเขากลัวคงไม่รับสารภาพครับ แต่ถ้าเขาถ้าเขาไม่ได้ทำเขาคงไม่หนีแต่ไม่ได้ทำกลับมารับสารภาพมันมันย้อนแย้งอ่ะ ตอนนี้ตรงนี้ครับ สังคมกำลังจับตาดู ความจริงเรื่องนี้อยู่นะนะ จากสระแก้วสวัสดีครับอาจารย์ตำรวจจับแพะจ้าอาจารย์เขารู้แก่ใจว่าเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละครับ นี่แหละครับคุณทีจีครับคุณกันจอมพลังพยายามจะถามผู้กำกับ ที่สัมภาษณ์สดก็พยายามจะถามจุดต่างๆนี่นะแต่ทางโน้นเขาก็ดูดูเหมือนจะจะพูดให้เข้าใจได้ว่า ไม่ใช่ตามนั้นตามนั้น และจะทำให้ถึงที่สุดประมาณว่า จะเกี่ยวไหมครับว่าเป็นลูกตำรวจตำรวจนั่นก็เออ รู้ก่อนเขาบอกว่าจับ จับเด็กห้าคนได้ก่อนที่จะ ที่จะเป็นข่าว ไม่ได้หมายความว่าเป็นข่าวแล้วไปจับเด็กเขาก็พยายามถามนะครับ ลองฟังดูครับว่าท่านเชื่ออะไร ตอนนี้ก็ เราอยากจะพูดให้เห็นว่าทั้งสองทั้งสองฝ่ายแล้วกันเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่รู้ รอเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งครับจะ สอบ เราก็เพิ่งรู้นะครับว่าเราก็เพิ่งรู้นะ ว่า คนหนึ่ง ถูกจับดำเนินคดี รับสารภาพ แต่ข้อเท็จจริงมันปรากฏทีหลัง ว่าไม่ใช่เขาทำ ไม่ได้ปล่อยตัวเลยนะครับต้องสอบต่อนะครับต้องสอบต่อ ต้องสอบต่อ สมมุตินะ ตอนแรกบอกว่าหายไปเลยลุงหายครับลุงหายไปเลยติดตามไม่ได้ญาติญาติตามหาไม่ได้ครับ ญาติตามหาไม่ได้ปรากฏว่า มีการควบคุมตัวไปไว้อีกที่หนึ่ง พอให้สัมภาษณ์เขาถามว่าจริงๆเนี่ยคุณกันถามว่าจริงๆเนี่ย อ่าลุงเปียกอยู่ไหนถูกควบคุมตัวใช่หรือไม่ ตำรวจอ่าตำรวจผู้ ผู้ผู้ดูแลเรื่องนี้ก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ครับก็คืออยู่ระหว่างการ อ่านำเพื่อสอบสวนต่อ พวกเราก็ฟังเอ๊ะสอบสวนต่อ ทำไมไม่ให้คนที่ไม่ใช่เนี่ยออกมาอยู่กับญาติเลย ทำไมต้องเอาไป ไปไว้ที่หนึ่งเพื่อสอบสวนต่อมันก็มีความคิดมากมายเกิดขึ้นนะ สมมุติว่าลุงเนี่ย ไม่ได้อยู่กับญาติแล้วเนี่ยสมมุติว่าคือคนเราก็กลัวนะชาวบ้านกลัวหมดแล้วครับ สมมุติเราเราคิดเราคิดเฉยๆนะว่า ถ้าสมมุติว่าลุงเนี่ยรู้หน้ารู้หน้าคน ที่บอกว่าให้พูดแบบนี้แบบนี้เนี่ยสมมุตินะครับผมสมมุตินะ แล้วจู่ๆแกก็ยังถูกเอาไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งอยู่ ทำไมไม่ให้ญาติพ่อแม่พี่น้องไปอยู่ด้วยต่อให้สอบสวนก็ควรจะให้ญาติพี่น้องหรือนักข่าวอยู่ด้วยใช่หรือไม่ใครน้อยกดหัวใจรัวๆครับ แต่ลุงอยู่คนเดียวกับที่ไหนก็ไม่รู้ สมมุติว่า ลุงอ่ะสมมุตินะครับว่ามีคนบอกให้ลุงพูดอย่างนี้นะ แล้วถ้า ลุง จะถูกสอบสวนแล้วก็บอกว่าทำไมต้อง ต้องรับสารภาพแล้วลุงจะตอบยังไง ลุงจะตอบยังไง ถ้ามีคนมองหน้าอยู่ตลอดเนี่ยลุงจะตอบยังไง อันนี้ผมคิดผมคิด ให้เห็น ในวิธีการคิดให้มันไปหลายแนวนะ แต่ถ้าลุงอ่ะผมไม่รู้จะทำไงผมไม่รู้ผมก็เลยสารภาพไปอ่าแบบนี้ยังไงมันก็ทำให้สังคม <laughs> สงสัยไม่ได้ครับ เรื่องสงสัยไม่ได้ หนึ่งเลยนะครับเมื่อรู้ว่าลุงเนี่ยไม่ใช่คนทำเนี่ยอันดับแรกเลยให้ให้ลุงอยู่กับญาติพี่น้อง อ่าหรือให้ลุงอยู่กับใครก็ได้ที่มั่นใจ นะครับไม่ควรจะไปควบคุมตัวทีเดียว นะครับ ในมุมมองที่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเหมือนคุณกัน เหมือนคุณกันเนี่ย มีคนสื่อเขาโพสต์เต็มหน้าเลยว่าคุณกันเนี่ยเหมือนกับว่า ต้องหา ต้องหาคนที่ อ่าเป็นคน เป็นคนให้ ลุงเปียกทำแผนเนี่ย อ่าต้องหาหาคนที่พยายามให้ลุงเปียกทำแผนเนี่ยก็แสดงว่ามีคนพยายามให้ลุงเปียกเนี่ยรับสารภาพ นะแกก็จะมองอย่างนั้นหาหาหาคนนี้คนนี้ทำไมจึงปล่อยให้มีการทำแผนและประกอบคำรับสารภาพทั้งที่ไม่แน่ใจยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนเลยเนี่ย คำพูดของคนคนหนึ่ง คือเขาเดินมาแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนทำครับเนี่ย มันมันต้องมีขบวนการมากกว่านี้ไหม มันจะต้องมีขบวนการมากกว่านี้ไหมนะครับ น่านะ <laughs> คุณยายงานชีมือนะนะ คือมันเป็นเรื่องที่ ที่สังคมตื่นตะลึงอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องแพะเนี่ยฮะ เรื่องแพะตอนนี้ชาวบ้านบอกเรื่องแพะครับทำไมบอกเรื่องแพะครับเพราะว่ามันมีคนผิดต่อมาอ้าวมีข่าวว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่มีคนผิดมีคนรับสารภาพแต่มีคนผิดอ่ะ ต่อมาคือมันไม่ใช่มันโอละพ่อเนี่ยนะเขาก็เลยว่าแพะ คือไวมาก ดังนั้นขบวนการที่ทำให้เขารับสารภาพทำทำให้เขาทำแผนเนี่ยนี่แหละครับ สังคมกำลัง รอรอเรื่องเรื่องกลุ่มนี้อยู่ว่า มันมันเกิดอะไรกันขึ้น คุณกันจอมพลังก็อยากรู้จุดนี้ว่า มันมีไอ้โม่งไหมหาไอ้โม่งที่ปล่อยให้มีการทำแผนเนี่ยหาไอ้โม่งสินะเขาก็คิดไปอย่างนี้ว่า นะมีการ ถ้าถ้าสมมติว่าเรื่องนี้มันต่อไปแล้วก็ ไม่มีกล้องวงจรปิดนะ คนทำคนทำจริงๆก็ลอยนวล และเขาก็รู้ว่าเขาเข้าใจว่า น่าจะมีคนรู้แล้วว่า มีเด็ก ไปฆ่าคนมาเนี่ยเพราะว่ามีการไปล้างเลือดมีการไปทำอะไรอยู่ที่บ้าน มันไม่มีคนสงสัยพ่อแม่ทั้งห้าคนไม่สงสัยลูกเลยเหรอ สมมติอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดไปงี้ว่าสมมติว่าถ้ามีคนรู้ก่อนนะ ถ้ามีคนรู้ก่อนรู้ว่าเด็ก มีเด็กห้าคนฆ่าฆ่าก่อนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะหา ช่วงเวลาตรงนี้นะฮะก็มีการตั้งเวลาคำนวณเวลาอีกนะครับว่า ถอยไปถอยเวลาไปเรื่อยๆเกิดในวันที่สิบเอ็ด และสิบสอง นะครับ ทีนี้มันอยู่ที่การตั้งเวลาตายอ่ะ น่าจะตายวันไหนอย่างไร นะครับ โอ้ยนะฮะน่าหวาดกลัวมากครับน่าหวาดกลัวมากนะครับ นะเรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะครับเราต้องณเวลานี้ก็เป็น Talk of the Town ก่อนนะครับ นั้นเราก็จะให้ วิธีการพูดเราก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะแต่เราจะมองว่าจุดสงสัยเนี่ยคนจะสงสัยจุดนี้ นะครับตอนนี้ก็ มี ตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่มั้งครับก็ต้องลงไปนะฮะสอบสวน สอบสวนลุงเปียก ต่อ ในในจุดที่ว่าทำไมจึงรับสารภาพ ทำไมจึงเดินมาให้รับสารภาพ อ่าอันนี้น่าสงสัยว่า รู้หรือยังว่าที่รับสารภาพ ในสิ่งที่โกหกเนี่ย แล้วทำท่าฟาดทำท่าตีเนี่ย เหมือนจะขนาดโกหกยังโกหก ให้บอกว่าตัวเองมีเจตนาฆ่า รู้หรือไม่ว่านั่นคือ โทษโทษสูงโทษหนัก โทษหนัก รู้รู้หรือว่าสารภาพแล้ว จะถูกลดลดลดโทษ รู้เลยเหรอว่ารับสารภาพแล้ว โทษจะถูกลดลงกึ่งหนึ่งรู้เลยเหรอประหารชีวิต จะแค่ติดคุกตลอดชีวิตรู้ด้วยเหรอ มีคนสงสัยเรื่องนี้ว่าทำไมจึงกล้า เพราะว่านี่คือคดีฆาตกรรม ฆาตกรรม นะครับมีคนบอกเลยว่ารับผิดชอบรับรับสารภาพหนักจะกลายเป็นเบาเหรอ ทีนี้เขาก็จะต้องสอบสวนต่อจุดนี้นะครับปัญหาคือที่ทุกคนตกใจก็คือในเบื้องต้นก็คือ ญาติพี่น้องก็ไม่เห็นลุงเปียกครับ ว่าตอนนี้ลุงเปียกอยู่ที่ไหน นะครับ นี่คือปัญหาครับ เราก็คิดว่าทุกคนก็นึกห่วงลุงเปียกว่า จะปลอดภัยหรือไม่ เพราะว่ามันมีจุดหนึ่งให้คิดครับ ถ้าลุงเปียกจำหน้าจำตาสมมุติว่ามันมีเบื้องหลังนะถ้าลุงเปียก รู้หน้ารู้ตาคนที่มาบอกว่าให้ทำแบบนี้เนี่ยสมมติว่าลุงเปียกรู้เนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อลุงเปียกหรือเปล่า นะครับ หรือสังคมเชื่อว่าลุงเปียกคิดเองเออเองรับสารภาพเอง ไม่เกี่ยวกับใครนี่คือจุดสำคัญที่ต้องไปตีความกันต่อ